มาเจอกับเกมตัดสินมาดูสิว่าจะเป็นยังไงยิงฉุบยิงฉุบเปลี่ยนชีวิตชีวิตเปลี่ยน
เครียดเลย
ฮึมฮึมเรียบร้อยคุณมิกเริ่มก่อน
จงใจไง
ใช่ไม่ยงย้ายหรอกเขาไม่อยากให้คุณเริ่มก่อนหรอกเพราะว่า เขาจะดิสเกตคุณไงเขาอยากเริ่มก่อน
โอ้
จบเทิร์นไปก่อนไปแล้วค่อยคิด
แต่เขาก็ได้เกียรติหนึ่งใช่ไหม
เครียดจะชาอะไรดีวะ
ใช่ ทำนายอนาคตว่าเทิร์นหน้าคุณจะไม่รอดแล้วผมเห็นอนาคตแล้วเมื่อกี้
อนาคตเลยเหรอ
ใช่การซอยบนมือ
โอ้โห ไม่ใช่ใช้ทำไมวะ
เอามาแก้ทางเด็ก
ขอโทษแพงเลย
มาแก้ทางเด็กพี่นัทไง
ได้แล้ว
โอ้
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใช่
ได้ไหม
จัวหนึ่ง
ลาวอย
อะไร ลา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 
ทำพี่นี่สบายใจผมให้เขาสบายใจรอบนี้
1 2 3
เฮ้ยลงทับก่อนดิ
ลงครับ
อ๋อ
อ๋อใช้ศูนย์
ง่ายสองจีกลางแท็กสเตลกึกอันหนึ่งเกตหนึ่งไลท์โอเค
เลสจัว
ลุกจัวผ่านเชิญ
ผ่านเทิร์น
รอ ชาร์จแอนด์รอ
โอ้โห ไม่เดินในกองไม่ได้ไม่
มันใส่ได้ใบเดียวมันใส่ได้ใบเดียว
โดนแบนอยู่ไงยังไม่โดนเปิดปลดจน
เดี๋ยว
จริงๆแล้วคนที่เขาแบนไปเขาจะมาปลดแต่คนที่เขาแบนดันออกมาเลย
นั่นแหละเป็นถาวรเลยเนี่ย เป็นยันนู่นอ่ะ เป็นยันเลิกเล่นอ่ะ
ก็เลยจบเลยครับงานนี้ทุกคนครับ ผมยังส่งแฟกซ์ไปส่งการให้เขาเซ็นอยู่ฮะ
โอ้ไม่
ลองคิดถึงเขาครับ
อยากกินสเต็กเลย
ใช่ เสุดยอดใช้ได้พวกเราเป็นแฟนกันแท้ของเขานะครับคิดถึงครับ
จ่าย3 เกต
เฮ้ยอะไร
หมูอ้วนกับหมูผอม
ได้โซหนึ่ง
ทดสอบสมรรถภาพหมาสู้งู
เอ้ย
แล้วก็
โอเวอ
โอเวอร์คิว
ร์คิว
ทิ้งการ์ดหนึ่งใบใน main phase สวม item เกออสแล้วก็
ไม่มีเขาไม่ใส่
มอนเตอร์
มอนเตอร์
ก็เยลโล่อะ
หนึ่งใบ
เยลโล่หาวิธี
มันมี item ไหมเนี่ย
ไม่มี
มี
โอ้โห
ใบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวทิ้งก่อน
ก็ฟุกเกินไปเละ
ใช่เปิด deck โชว์กันอย่างนี้เลยครับทุกคนครับ
ผมรู้เขาจะคอไปเบรก ไอเทมไปไหนผมอยากเห็นมาก
ไอเทมจุดทีดีอ่ะ
เออไอเทมนี่ไง
ฮะ เทคเลยวะ
ยิงหนึ่ง
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
ใครที่โดนนี่โคตรซวยอ่ะบอกเลย
ไอ้ที่อะไรนะ
ใครที่โดนยิงไอ้เนี่ยโคตรซวยเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอามาใช้
มันฟุกขึ้นมือไอ้มันฟุกสวมใส่เลย
ใช่ใช่คุณคือคนที่มัน
ได้สามใจ
อันนี้ใช้ skill เลยไหมจะได้ไม่ต้องสับ
อันนี้ใช้ skill จ่าย life หนึ่ง
อันนี้มันโอ้โหคนเดินแต่ไลท์แต่ไลท์ได้ฟรีเลยนะ
อะไรคาตาไล
ไลท์ฟร
ใครมาคาตาไลแถีวนี้
อืม
เร็ว
คุณจะเป็นเดี๋ยวผมเรียกโมโตโมชิดันออกมา
ไม่
ฝึกคุณ
ไม่
ให้อุลตร้าแมนเลโอ
นี่เซ็ตเลยใช่ไหม
เซ็ตเลย
เสร็จเลย สุดยอดไปเลยแบงค์ย่อย
แล้วก็ ลง
เยอะไปแล้วนะ
เยอะไปแล้วนะ
ตรงนี้
The World ไอแคสตอนคอ
สองแล้วนะ
โอเค
เขาพอแล้วคุณเขาพอแล้ว เขาพอแล้ว
พี่มองกี่ใบนะ
สองใบ
โอเคแท็กเลยค่ะนะ
คอฟรีจากดรอป
โอเคเอาเลยอันนี้แท็ก
เรียบร้อย
โอเค
อะไรอ่ะใบนี้
ตี เอ้ยไม่ใช่ active
ฮะ
จ่าย gauge หนึ่งทำลาย item act ด้วยมันเป็น act ด้วย
ไม่แต่ว่าอันนี้มันขึ้นมาตอน Attack Phase ใช่ไหมไอเนี้ยมันก็ไม่ใช้ไม่ได้
ไม่เกี่ยวกัน มันใช้ไม่ได้อ๋อต้องใช้นี่ก่อนต้องใช้นี่ก่อนต้องใช้นี่ก่อน
มันใช้ไม่ได้ มันใช้ไม่ได้
เลสก่อน
ยิงไลฟ์ผมพี่หมอ
ยิง life หนึ่ง
ใช่นี่แหละคุณไอ้อัปยศโดนไปได้หนึ่ง
ได้สองนะ ได้แค่หนึ่งหน่วย
แล้วก็สอง
ไม่มีใครเคยโดนมาก่อน
ได้แค่ 10 เทิร์น
ในประเทศนี้มีคุณคนเดียวที่โดน เขาไม่ใส่กัน
ผมรู้ ผมต้องแอบโดนสมุดตีตายนะ
ใช่คุณมีกันโดนสีมุดตีตายผมจะย้อนภาพกลับให้ดู
เอาต
ใช่มิกมัน
ไอ้แท็กก่อนไหม
Attack
ที่หมอลองนึกว่ามิกมันโดนสมุดเอฮิริฮัตอะตีลูกร้ายอะตาย <laughs> ไม่เล่นเขาไม่เล่นปิดแฟกเขาเล่นสมุดตี มันตายจริงพี่
มินิเกียร์ก็อตกิน
ฮะอ๋อ
ตี
อัปยศจริงๆนี่ได้ยัง
ทำลาย ยิงสอง life
นี่ได้ยัง
ได้แล้ว
ยิงสอง life
ตึง
อันนี้มาอันนี้
เมื่อทำลาย monster หรือว่าสร้างความเสียหายนำการ์ดนี้บนสนามลงช่อง drop
อ๋อเพื่อยิงสองอะไร
เพื่อยิงสอง life
อ๋อคือตีแล้วตายไปเลย
โอ้มีเยอะแล้ว
เขาจะตัดเกตมือห้า
ตี
อีเหี้ย
ตีกลาง
สอง
อันนั้นฮิตสกิลอะไรอ่ะ
กิน gauge
อ๋อ เลิกเลย มือสองใบสินะ โอ้โห
ตีหนึ่งทิ ตีสามทิ
หมายเลขเอ็ด
ผ่านนะ
จบ turn
มีไหมอ่าไม่มี
<laughs> ใจเย็นหลวง เออเหลือใบเดียวซะแล้ว
หักโชว์ยัง
หลักที่ มีลาย
ฟาร์มอยู่นั่นแหละจะตายแล้ว
ไอเอาไอ้เด็กเขาก่อน อุ้ยเหมือนยุ่งระเบิดได้ปะ คือถาม
90 90
ใส่
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ถามแบบนี้ให้คนในคอมเมนต์มาด่าเถอะ
อ้าว
นี่ไง
ปุ้งใบเดียว
คุ้มไหมเนี่ย
ทุกเกมอ่ะพันเนี้ย
2 เกตจัวหนึ่ง
ผมก็ได้7,000เลยกันเยอะจังวะไอแท็ก
Attack
เกตอะไร
เริ่มริงตีกลาง
โซกา
เลดลูกจัว ลิงตีกลาง
ลิงจีกลาง
ตาย
มือเหลือกี่ใบ
สองใบ
ผ่านเทิร์นเวท3 ใบเลยไปเนี่ยเชื่อผม
อันเทิร์นเปิด
1
หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
2
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
สาม
ได้2ใบ
อันนี้ใส่ได้เก็บไปในกองอ่ะ
อันนี้ใส่กี่ใบก็ได้
เต็มที่เลย
เข้าใจหนึ่งผมเชื่อ
เต็มที่เขาบอกว่าเต็มที่คุณเข้าใจไหม
ก็
<laughs> เต็มที่
ว่าเต็มที่อ่ะ
แต่เราต้องเต็มที่เลยใส่หนึ่งพอ
หนึ่งอะไรก็เตรียมไว้บนมือ10ใบอ่ะ
ไม่เป็นไรเกตโมด
อ๋อ
เกตโมด
Charge and draw
เขากระหน่ำกลางผมอย่างเดียวนี่เขาไม่สนข้างอันน่ารักของผมเลย
ใช่ ไม่รู้แหละ แต่คุณอะโดนเวท โดน item เลสยิงหนึ่งอะโคตรอัปยศ
แค่เลสยิง
มินิเกียร์ก็อตเพอร์เพลแล้วก็
นี่เทคอะไรวะวันนี้
เพอร์เพล
อ๋อระเบิดเพชรเซ็ต
ใจเวสเซต อาลงครับมินิเกียร์ก็อตเรนโบว์สกิลมินิเกียร์ก็อตเรนโบว์
เห็นเพื่อน
ชัดชัวร์
เห็นเพื่อนตายได้
เห็นเพื่อนตายเลย
ชาร์จจั่ว
ใช่ มันเข้ามาขี่คอก่อนไง แล้วมันก็ตายไป
<laughs>
นึกสภาพให้ดี
เก็ตเลยแหละ
<laughs> มันเห็นเพื่อนตาย มันขี่คอแล้วกระทืบเพื่อนลงไปพื้น
แต่2 gauge บิ๊กวิสดอม
โอ้โห
เดี๋ยว แบบเทคอะไรนี่
จ่าย2 gauge ก่อน มัน
เคาน์เตอร์
จ่าย2 gauge
ห้ามคอมอนเกินแล้ว
โอเค
ตักหน่อยละกัน
เลสยิง1หน่วย
เลสยิงหนึ่ง
เขาไม่ได้บวก2ไลท์อ่ะ
นี่มี3คีนี่มี3คีนะ
3ที่เลย
มันบวกคี
ใช่มันแจกคีให้เกียร์ก๊อตมินิเกียร์ก๊อตทั้งหมด
โอ้ my god ไอ้แหกก่อนไหม
อะไรสเต็ป
เกไลท์ สกิลของใบนี้
โอเค
อย่าชี้เลย
<laughs> ชี้เป้าไปแล้วหนึ่งดอก
ตี
ไม่ตีเข้าเหรออ๋อเข้าด้วย
7,000
ตีเข้า
อ๋อ2ไลท์ 2ไลท์
ตี3คี
1 2 3เดี๋ยวได้ผมกลับมาเท่าเดินหลาดูทรงแล้วนี่
จบเทิร์น
<laughs>
ได้นี่ฮิวนี่อย่างชอบเลย
อันนี้ turn ศัตรูก็ได้ขุดเหมือนกันนะ
อ๋อ เข้าไอแท็กเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้ระเบิดไม่ได้เหรอ
ว้าว
ใส่30
ไซส์3คุณถามอะไรแล้วตบปากเลย คุณบิ๊ก คุณผ่านภาค X มาไหมเนี่ย
อันนี้ระเบิดได้แต่ถ้าเกิดมีมินิเกลครับตายจะได้
นี่ถ้าตัวเองลงดอกอ่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
โอ้โห ตาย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 วันนี้
เอาละครับ ตอนนี้มีน้องทัก inbox มาถามว่า พี่เอครับ สมองกลบัดดี้เห็นไหมเก่งไหม น้องไม่เห็นในคลิปหรอครับ มัน first turn kill
ไล่จัวหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เอาอีกแล้ว คุณบ้า ไอคนบ้า
ได้ เกตได้จัว
คุ้มยังไงวะเนี่ย
เขาขวางเรา
เขาขวางเรา
โค
เพื่อที่เขาจะได้ยิงตัวเดียว
บวก 3 ไลท์ แอคแท็ก1เกต1ไร
attack step ข้อจากดอก อ๋อ
โอ้โหมันเตือนละครั้ง
เธออันนี้มันใช้ได้เธอละครั้ง ตีเท่าไหร่นะ 3,000 3,000เหรอ
เอาเด็กเอาตายไหมนี่
นี่6,000อันนี้แล้วกัน 5,000ดิบ5,000 กับดิ
อันนี้เทค ระเบิดเทม
ดิบ5,000กับดิบ 6,000
มีเดรนไหมวันนี้
ไม่มีเดน
แตกแล้วแตกเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว ดิบเซนเหรอ นี่ดีกว่า 4,000เขาต้องลิงตี เขาฆ่าเราได้ตัวเดียว
ใช่2ตัวเลย
นี่6,000 4,000ต้องลิงสองรอบ
ใช่ไง
อ๋อ
อย่าทำแบบนี้เลย สัญญาณเตือนครั้งที่หนึ่ง
ชิบะมาได้หรอ
อ่า
ลิงตีกลาง
ตัวไหน
เอ้ยมันไม่ใช่ผิดใบลิงแบบนี้
นี่6,000 นี่ 4,000 6,000ตาย
ตาย
โอ้ ตีวิดตีวิด บัตลิง
อ๋อ
เอ้ย my god สุดยอดเลยลูกพี่ นี่ผมได้อะไรอย่างได้อะไรแล้ว
ได้อะไรแล้ว
ใช่เขาไม่ตีอ่ะเขาปล่อยให้คุณได้ life ไปงั้นแหละและคุณก็โดนหัก life จากไอเวทเซตไอ item ยิงหนึ่ง
ค่าไม่เข้ากันตลอดเลย
คนแรกในประเทศไทย
ขอเทิน
พันเทิร์นเปิด3ใบ
เวท
1 2 ขึ้นมาอีกใบหนึ่งเรียบร้อ
2 3
ย
พันเทิร์น
คิดดูดิได้จั่วฟรี 3ใบอ่ะ
รอ
เตอร์ผมจะตายเพราะเวทเซตนี้ไม่ใช่อะไร
ขึ้นมือไป คุณไม่เปลี่ยนล็อตง่ายอ่ะครึ่ง
ชาร์จแอนด์รอ
deck ไปแล้วตอนนี้
นี่ผมมีใบนี้อยู่ไล่ผมกลับมาเท่าเดิมทุกเทิร์นเลย
นี่ไงมีน้องถามถึง decklist สมองกลนี่แหละครับแอดมินโอปอครับต้องทำแล้วแหละครับผมว่า ไปพี่เดี๋ยวแอดมินโอปอทำให้นะครับน้องๆที่เข้ามา
นี่
inbox ถามนะครับไปดูใน VG ก็จบได้เลย มี2 combo ให้ด้วยไหมครับแบบนี้
มี
ต้องมี2 combo ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดู
เขาจะผมตายอีกแล้วเทิร์นนี้ ผมเครียดจัง หลอดไม่ขึ้นง่ายอยู่ใต้กองราดูตรงนี้
มีแล้วกัน ขัดเกมเขาก่อนดีกว่า
อ่าฮะ
โหทำอะไรวะทหารเกม
พี่จะขัดเกมอะไรมันอีกเนี่ย
ขัดอะไรวะ เดี๋ยวใจเย็น
อันนี้ มินิเกียร์ก็อตแบ็ก
แบล็ก
จ่าย2 gauge
แปล
เพื่อ
อ๋อระเบิด
คอ3ใบใช่ไหม
จ้า
ไม่ใช่เอาเข้าโซแล้วก็อันนี้มันสละมอนแล้วก็ยิงเขาได้
อ๋อ อ๋อเป็นตัวเคาน์เตอร์ดีๆนี่เอง
ใช่
มันตัดเกมผมยังไงวะ
ว่า
นั่นไงก็คือเขาจะเชนยิง
จะยิงนี่จะยิงนี่
ไม่ คุณจะไม่ได้มีโอกาสใส่ item อีกแล้วแต่คุณจะโดนไอ item ปืนใหญ่นั่นเลสยิงหัวแทน
เอาเลสยิง
ไม้จิ้มฟัน
ได้2 ไลท์
ไอ้แค่ปืนใหญ่เฮ้ยไรเท่ากัน
อ้าวโจมตี
ไอ้ข้า
ใครจะเอาก่อนเอาดีเด็กอ่ะ
อ๋อ
ผมนี่
ผมอะไรอ่ะเดี๋ยวคุณเปลี่ยนล็อตี
เอาต
เปิดจามมาแล้วใช่ไหม
แต่ว่าลอสอยู่ในนี้
ใช่อยากชาร์จ gauge นักล็อตเข้า gauge ไปเดี๋ยวผมมาเช็คนะ
ทำลายยิง2 life
โอ้ยตายบอกว่า
เอาแล้วครับแต่เรื่องหมด
ตี 2ที่ ตี2ที่
ปั๊บปั๊บ
ตี2ที่
เอิ้นนั่นเน่เล่นลิ้น
skill ทำลายยิง
เชน
มันอ๋อ
เชน
นี่ไม่ใช่โอ้
ไม่มีอะไร
ผ่านนะ
ผ่านแล้ว
เฮ้ยล็อต ไอ้ล็อตทัวร์
ลอสยังไม่มา
ยังไม่มาอีกเหรอ
ชัวร์เลยเหรอ
เด็กจ้ะ
ไม่ใช่แล้วเก็บอะไรไว้เนี่ย เยส ไม่ใช่แล้วธรรมดา
เดี๋ยวสงสัยต้องให้โมโรชิดันมาช่วยแล้วแหละคุณมิก
2 life ด้วย
ชิบชิบ
ทำพี่นี่จ่ายโชว์จั่วไปก็เท่านั้นแหละเธอหน้าไม่รอดแล้ว
ไม่เลือดอย่างเงี้ย
จ่ายจนตายอ่ะ
มันไอ้ไล่ไป
มาแล้ว
มันไม่มีในดอกไม่ใช่อะไร
ไม่มีใน drop อ่ะ
ใช่มันไม่มีในดอก
เขามีหาพนักงานแล้วใช่ไหม
มันอยู่ในเกตยังไงล่ะ มีน้องบอกว่าได้ครับเดี๋ยวผมรอดูที่ VG Card Shop ครับผมเราเป็นการ combination กันนะครับระหว่าง2ช่องครับเรามาดู P5 กันที่นี่ครับเราไปดู decklist และ combo ต่างๆที่ VG Card Shop
เขาจะโม่ได้ผมเอาตาย
เนื่องจากตอนนี้ VG Card Shop เรา
ไหม
เขาโม่เองไง
ยัง
เอาเขาโม่
เนี่ยได้เกรดได้
เปิดไปได้3ใบไม่เจอหรอกแถมทิ้งกองฟรีเห็นไหมเปิดโชว์ดิโชว์ไป
เอา
3 step เห็นไหม แอดมิ
อันนี้มันได้ไหม
ไม่ได้พี่มอน
ไม่มันได้มอนอย่าง
มอนเตอร์
หรือลอส
เอาแล้วครับพี่น้องนะ
เรียบร้อยครับคุณมิกโชว์ deck ไป1 step แกมบิดครับยังอยากเอา
แกมบีดเหรอ
เอาให้เขาให้ตาย
ยังอยากเอาต่อโอ้โหไม่ได้แล้วมีการกดคุณเปิดก่อนคุณค่อยคิด
แล้วมีการขุดอยู่แล้ว
เด็กๆจะเอาแล้ว <laughs> จะทำยังไง
เราขุดแล้วใบขุดอะ
บายใช้หมดแล้วไงล่ะใช้หาการ์ดจั่วอ๋อ
ยังไง
ของฉัน
เล่นตั้งนานนะเป็นชั่วโมงแล้วคุณ
อยากเข้า
เกินละ
ได้3ไลค์ หรือ พี่หมอมือกี่ใบอ่ะ
มือสี่ใบ
กี่ใบเหรออ๋อ ตาย เกตหนึ่งไลค์ปืนคู่แข่งก็อีกใบ ไอแท็ก
Attack เดี๋ยว Attack Attack
เตือน
ตัวนั้น
ว่าจะฝึกเรโอเตือนตื่น หันมาทีนึง
ไอตัวนั้น ก่อนเข้า Attack Step เรายิงเลย
อ่ะก่อนเข้าเลยอย่างนั้นเหรอ
นะ main phase เลย
เลดดิเลดดิเลดดิ
อ่ะใช้ main อะไรไหม
ฮะ
ใช้ main อะไร main ยังอยู่ main phase อยู่ดี
อ๋ออยู่เป็นเฟส <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้ทำลายได้ใช้ skill นี้
แบ็คแท็กแอคแท็ก
อ่ะ attack
อะไร backpack อะไร
ตีกลาง
เป็นดอลลาร์ backpack
ลิงกลาง
ได้
ผ่านเดิน
เรียบร้อยครับ
เปิด
1
1 2 3
ได้ 2 ใบ
มันยังขึ้นทุกเดือนเลยยังไม่เล่นไม่เล่นเลย
deck มินิเกียร์ก็อตของเขาใส่มินิเกียร์ก็อตกว่า80ใบ
รอ
โม่ตั้งนานรถไม่ขึ้นบักคำ
ชาร์จแอนด์ดอ
ใช่ครับคุณมันแตกต่างจากเขาไงเพ
เขาคือ
ราะเขาคือแอดมินโอพอ
อ้อผมลืมไม่แท็กเฟซผมได้เกียรติได้ไลฟ์ด้วยนะกี้
no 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 no
เด็กบังคับ
<laughs> คมจริงๆ
เอาไหนละขึ้นโอ้มันมาอีกแล้ว
ลง มินิกิกอตเรนโบว์
ไม่เป็นเพื่อนขี่คอ
เพื่อนขี่คอ
เห็นไหม
ได้เกตได้จัว
เจจัวนะครับจังหวะนี้
เพื่อนขี่คอ
ใช่ครับรอบที่2เตือนมาแล้วครับตอนนี้ combination
มันมาอีกแล้ว ลบไปซะ
ไม่ ขอต้นฉบับ
อ๋อยังจะบอก
ไอตัวคนที่เหลือเด็ก3ใบ
ใส่2เกต
โอ้โห
มาแล้ว
ย่อม
มาเป็นกอง
ครบ3 ใบแล้วอยู่ได้ไหม
เกิดความหวั่นไหว
โอเค ลง
ไอ้วาง
มาเลย
เลส
ตายแน่
โดนยิงหนึ่งไปดิไม้จิ้มฟัน
ยิง บวก2
นี่แท็กแล้วเหรอ
ใช่
ยังนี่ใช้ก่อนแล้วก็ attack step แล้วก็
เลส คุณมีอะไรขุดเขาได้เหรอมีอะไรขัดเขาได้ไหมล่ะ
เอ้ยมีอะไรไหมอะมีอะไรไหมล่ะไอ้แท็กไหม
ไม่มี ได้เกตได้ไรจะเอาตาย ไม่มีโอกาสชาร์จแล้วนะคุณ
อืม
เดี๋ยวพี่หมอมีตัวโมกกองโผล่มา
โว้ยิงสองหน่วย
คุณมีตั้ง7
อ๋อ
life
เชี่ยผมก็กระหน่ำกาผมแตกคืนนี้
อันนะ
ไม่แตกก็ตายแล้วเกมนี้
อะไรนะนั่นน่ะ
เออหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแต่พี่
เราหมุนได้เท่านี้
และทุกตัวบวกคริ
ฮะ
ใช่
อ๋อทุกตัวบวกคีนี่เป็น 3 คี
นี่ไง นี่ไง
1บวกคีหมดทุกตัว
ดูให้ดีคุณมิก
ตี
แหกตาแหกตาแหกตูดดู
ผมรอดไงล่ะ
เอาจะทำอะไรไหม
เนี่ยตอนเขาตีไง
ตี
แซกลิส
โอ้
โอ
อันนี้ก็6 ที่ผมเหลือ1พอดี
้
เฮ้ย
โอ
ใครจะรู้เขาอาจจะ
้
เขาไม่มีเกรดหมดอะไรหมดแล้ว
พี่หมอมันต้องตีตัวนี้ เดี๋ยวมันได้เกรดไลท์ไปเดี๋ยวพี่เอาได้เอาตายมาใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ทำไม เออ ไม่เกี่ยวอยู่ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
เด็กเอาตายอยู่ดีไม่ใช่
เหลือ life หนึ่งเหลือ life หนึ่งก็ยังดี
เทคมันบังคับนั้น
อ่ะ 3
คุณจ่าย life ไม่ได้อ่ะ
มี3
1 2 3
จบเทิร์น
บีล้อแทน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 
ดูได้ไหม
เดินคุ้มเลย
แทน
นี่ดูอันนี้ดูได้ไหม
ดูได้
ไม่ได้ห้ามดูห้ามยุ่งเลย
ห้ามยุ่งเอาออกไปปาทิ้งไปให้คนข้างๆได้เอาไหมล่ะ
ไม่ผิดเด็ก ใช้คุ้มละไม่เอา
เอาดิเอาดิเอาดิ
ได้เลย
เกลียดเด็กนี้แหละ
เอาอะไรอะคุณทิ้งมือสามใบอะ
เอ้า
เอาไปใช้ดิ
ไม่ใช่มันจะมึน ผมจะรอดไหมเนี่ย
ใช้คุ้มมาก
มาถึงอะไรคุ้มวะเด็กใช่ไหม
โคตรคุ้มเลย
ฟังนะใช้
โคตรเสียเวลาจัดมาบอกแล้วว่ามึงเล่นเยอะกันไปละ
ไม่จันบอกว่ามันจะเต็มแล้ว จัวหนึ่ง
ใช่ใช่นี่คือรอบชิงครับรอบชิงชนะเลิศ
ได้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อนึกว่ามันไม่ตกหรอก
หมดแล้วหมดแล้ว โอเค
ไม่ตกดอกบ้านคุณสิใส่มากี่ใบแล้วเนี่ย เด็กเอาจะขนาดนั้น
หนึ่งเกตไง
โอ้ยไม่ oversize ด้วย
อันนี้เทคนี้ก็คืออ๋อย้ายเป้าแต่เกตหมดแล้ว เทคทำเงินระเบิด
ไม่ได้ย้าย ระเบิดใต้อันนี้มีตามตายได้เกตได้จั่ว
เห็นเพื่อนตายต่อหน้าต่อตา
ไม่มีกัดกันหรอกเคียสเชื่อผมดิอะไรเลย
ให้นึกสภาพ
แท็กเลยนะ
เกลียดอะไร ให้นึกสภา
ขุดได้หนึ่งตัว
เฮ้ย
คุณมิกเดินผ่านช่องลมแล้วผมขึ้นมา
ทำไมวะ
แล้วผมก็โดดลงเข้าลงช่องลมไป
เอาเฮ้ย
คุณมิกก็ไม่มีโอกาสที่จะวิ่งไปกดปุ่ม
อ๋อมันมี ตีกลาง
อ๋อมัน triple ใช่ไหม
ใช่มัน triple เลย
ใช่แล้วครับคลิปนี้17 นาทีเข้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้ครับ
ก็เด็กเอาเลยเนี่ย <laughs> ดูกอง
เออ
อี
เออ
หนึ่งขี้กลาง
หนึ่ง
สี่ขี้
อ๋อ เออสี่ หนึ่งสองสามสี่
double attack เอ้ยเออ triple attack ละ
หนึ่งสองสามสี่
กระทืน
stand ยังไม่ stand เข้า turn
ถึงวาระสุดท้ายผมแล้ว
หนึ่งสองสามได้สองตัว
มีทุก turn เลยเอ้ยไอเขียวขึ้นมือ
ใช่ ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
เข้า turn ดอ
มันมี item ที่คอยจิ้มแทง <laughs> เลสยิงหนึ่ง <laughs> คุณจะตายเลย
เชื่อเขาต้องเอามือให้ผมเขาจะเอาตัวอื่นตี
ถ้าคุณตายเนี่ยคุณโสโครก
อันนี้
ก็คุณบอกเองว่าผมประมาทเขาไงผม
มินิเกียร์ก็อต silver
มาแล้วซิลเวอร์
บวก power 3,000 ให้มินิเกียร์ก็อตแล้วก็ได้ penetrate
เรียบร้อย
ไอแดงมันเป็นศพแล้ว
ไอ้เหี้ยผมจะ
มินิเกียร์ก็อต orange penetrate double attack ให้2ตัว ให้2ตัวนี้
มันให้ penetrate ทุกตัวหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ให้ pen ทุกตัวแล้วก็อันนี้ได้ double แล้วบวก power 3,000 ทุกตัว
มิกโยนแล้วครับตอนนี้
ไอ้แข่งไหม
เลสยิง
โอ้โห
ใช่แล้วแหละไม้จิ้มฟันคุณจะเจ็บปวดเพราะไม้จิ้มฟัน
โอเคเอาเข้าได้หลัก step
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนี่ penetrate หนึ่งที่
สละโซกา
ใช่ตลาดโตกา
โอ้ my god
แต่มันก็ยิงไล่อยู่ดี
skill ทำไร ยิงหนึ่งยิงสอง life
อ่า
อ๋อมันหยุดไม่ได้ มันต้องอะไร
กลางว่างไง
มันต้องมีช่องกลาง
กลางว่างใช่ไหม
แต่ตายก่อนเนี่ยโดนยิงไง โอ้โหเสียชิวโอเคสนุกสนานกันทีเดียวนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด
ติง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 
subscribe ช่องเอคโตแล้วอย่าลืม
เล่นจนการ์ดหมด
วีจีการช็อปด้วยนะครับผมใคร
กรอดขึ้นโคตรช้าเลย
สั่งสินค้าสิ่งอะไรก็สามารถไปดูได้ที่เพจที่เว็บไซต์ได้เลยนะโอเคสวัสดีครับ
โอ้โห